เอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะมาสุ่มกระดานนะครับ DL Legend กระบอกที่4นะครับมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะชิ้นแรกนะครับจะเป็น DL เลยนะฮะเปิดหัวมาเลยฮะ DL นะครับเอาละชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไปก็เป็นตัวละครนะ สาวสุดแซ่บนะทุกคนนี่เป็นไงเท่นะ ไฮไลท์ครับที่ผมชอบคืออะไรรู้ปะนี่ฮะ มีดมาชาเต้ครับผม มีดมาชาเต้ฮะ นะครับชิ้นต่อไปนะครับจะเป็น Calling Card นะครับ Legend เนาะแนวแบบ DJ หน่อยนะครับ DJ นะต่อไปนะครับเป็นปืนพกนะครับลูกโม่นะ J358 นะครับ150 BPM นะฮะต่อไปนะครับจะเป็น QXR 150 นะครับนะไม่รู้ว่าเกิน100หรือเปล่าน่าจะเกินแหละนะครับผมต่อไปก็เป็นล่มนะครับสาย BR เนาะแล้วก็ท่าเต้นนะครับDance Off ไอ้ยะ ตีลังกาโชว์ไปสวยงามฮะเป็นรถนะครับสาย BR เลยนะครับรถซิ่งรถซิ่งเป็นระเบิดครับ EMP แต่ก็ MP ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับนะฮะอ่ะครั้งแรกนะครับ20 CP นะครับผมไป โอ้ ไปนะครับครั้งที่2นะครับไม่มีส่วนลดให้นะรอบนี้นะครับ55 CP นะครับ let's go ปืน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 
พอจะว่าไปก็เขินเหมือนกันนะเนี่ย
มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ มาแล้วครับ Calling Card Legend นะครับที่3ครับ90 CP ครับผม มาทำไมเนี่ย เฮ้ย นะครับ ได้รถสาย BR มานะฮะครั้งที่5ครับ360 CP นะครับผม ไป ไม่อยากลุ้นเลยวะ คำว่าเกลือ พูดเบาๆก็เจ็บ ต่อไปนะครับครั้งที่6เดี๋ยวจะขอเป็นกดข้ามแอนิเมชันบ้างละกันนะครับ ไม่อยากลุ้นเลย700 CP นะครับครั้งที่6นี่ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ขอข้ามอีกทีหนึ่งแล้วกันครั้งที่7นะครับ 1,200 CP นะครับ นะฮะ ไป ทำไมมันออกอย่างนี้วะ คนทำไมมันออกอย่างนี้วะ เฮ้ย ครั้งต่อไปนะครับครั้งที่8นะครับ100 100อะไรเราปะโต 1,800 นะครับ 1,800 CP นะฮะ คุณเจนคุณเจน หน้าบูดแล้ว หน้าบูดแล้ว สาธุ ปืนเถอะลูกเอ้ยสาธุสาธุสาธุ อ่ะครั้งสุดท้าย ตบมือดิ ตบมือดิรออะไรอ่ะแม่ง นะ รักชิบหายเลยกาลีน่าเนี่ยรักชิบหายเลยนะครับไป จะไปไหนอะทีสุดท้ายแล้ว เรียก โปรดเรียกว่า ป่าลูนา อันนี้ไม่ได้แอคนะ อันนี้ไม่ได้แอคอันนี้ไม่ได้แอค นะครับผมอันนี้ไม่ได้แอคอะครับผมครับขอบคุณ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 ที่นะครับเข้ามานะครับ ให้คำอวยพรนะครับทุกคำอวยพรนะขอให้เป็นจริงนะครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับมาแล้วนะฮะกับ DL ตัวใหม่นะครับ skin ที่4นะครับผม Legend นะฮะใหม่ล่าสุดเลยสดๆร้อนๆเลยนะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า scope มันจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ฮะ1 2 3 4 5ประมาณ6เหลี่ยมนะฮะปกติจะเป็นจอทีวีนะ skin อื่นจอทีวี scope กลมทีวีนะครับแล้วก็ scope อันนี้เพิ่งเป็นอันแรกนะที่ผมเคยเห็นนะครับ นะฮะอันนี้ก็เซตเดิมเลยนะครับผมนี่เป็นยังไงฮะเล็งไวไหม นี่ หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมผมเล็งไวนะฮะนี่เลยฮะเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคนะครับผมนะฮะมาที่ตั้งค่าพื้นฐานครับมาดูตรงคำว่าเล็งยิงนะครับเล็งยิงเนาะนะครับแต่ก่อนนะครับปกติมันจะปรับเป็นคำว่า กดเพื่อเล็งผ่านกล้องนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราจะลองมากดเล็งนะครับถ้าผมกด scope เล็ง ทีนึงนะครับมันจะค้างเลย นะครับนี่ดูนี่มันจะค้างเลยนะครับนี่มันจะไม่ยกเลิกนะครับให้ผมทันทีนะครับถ้าผมไม่ได้ยิงเนาะนะครับแต่ถ้าเราเลื่อนมาเป็น เล็งผ่านกล้องแบบไฮบริดนะครับผมเมื่อเรากดเข้ามานะครับเรากดเล็งค้างไว้ถ้าเราไม่ยิงนะครับเรากดปล่อย มันก็จะออกให้ทันทีเลยครับต่างจากเมื่อกี้นะครับถ้าเรากดเล็งค้างแล้วเราปล่อย scope มันก็ค้างอยู่แต่ถ้าอันนี้ปล่อยมันก็จะออกตามมือเราเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนที่เล็งไวนะครับเราจะยิงอย่างนี้นะครับกดเล็งแล้วก็ยิงเลย งงใช่ไหมงงหรือเปล่ากดเล็งยิงเลย นะครับปกติแล้วถ้าเรากดเล็งอัตโนมัตินะครับหรือว่าปุ่มยิงทางซ้ายมือของผมนะครับกดเล็งค้างแล้วก็ปล่อย อันนี้เราจะต้องรอจังหวะขึ้น scope เม็ดต่อไปนะครับเดี๋ยว reload ก่อน นะฮะดูนะ เล็งค้างยิงต้อง reload กดเล็งค้างไม่ได้นะครับเล็งค้างยิงนะครับ ดูนะครับถ้ากดเล็งเองนะครับปุ่มเล็งจะอยู่นิ้วชี้ขวามือผมนะครับกดเล็งยิง เล็งยิง เล็งยิง อ่ะมันก็จะเล็งก่อนนะครับก่อนที่เขาจะขึ้นนัดต่อไปนะครับผม นี่ เห็นไหมแต่ถ้าอย่างนี้ปึ้งต้องรอให้ขึ้นเสร็จก่อนนะครับถึงจะเล็งได้ นะครับ มันก็จะต่างกันแค่แบบว่า นิดหน่อยนะครับแบบว่านิดหน่อยแต่ว่าก็ได้เปรียบเหมือนกันนะฮะเทคนิคการเล็งไวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ใครชื่นชอบนะครับก็ลองไปสุ่มดูกันได้นะครับบางคนก็ไม่เหมาแต่สำหรับผมเหมาทุกกระดาษครับผม นะฮะ skin ก็สวยดีนะครับแต่ว่าเสียงหรือว่า รูปแบบต่างๆก็เปลี่ยนไปนะครับผมนะฮะเอาละฮะก็เดี๋ยวไปเจอกับไฮไลท์นะครับเด็ดๆของ skin นี้กันเลยดีกว่านะครับ let's go
Whispered promises straight to my heart. I'd never noticed, but you were never there, you were never there. Hey.
มา เหลี่ยมนี้เลย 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 วัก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 
Frag!
โอ้ยอย่าง ตึง
Contact with enemy!
โอ้ โอ้อย่างตึงอย่างตึง เอาเกิน มาดิ มาดิวัยรุ่น
Contact with enemy!
แหม ยืนเบียดกูเลยเพื่อน หลบหน่อยพี่มาแล้วน้อง อย่างโป แน่ โอ้ระเบิดบัง 1-1 วู้ มาดิครับ มาดิครับวัยรุ่น ทำไมพี่คมจังอ้าวเป็นเพราะ skin ไง เฮ้ย วักกะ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 วัก
Enemy
ตึงปุยมุย อันแน่
Contact with enemy.
โอ้ไม่ทัน นิดเดียวนิดเดียว
Target in sight.
กูไปละใครจะอยู่ก็อยู่อ่ะ กูไม่อยู่แล้ว
Enemy in sight.
เฮ้ย เอาดิก็เอาดิ ก็เอาดิ สลับฝั่งแล้วนะฮะตอนนี้ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Contact with enemy.
เฮ้ยไม่ตาย
Targets in sight. Enemy down.
เฮ้ยทำไมเพื่อนลอยอย่างนั้นอ่ะเอ้า เอ้า ฮะ มายากลเหรอ ฮะ เอ๊ะ อ้าว กระจายหมดเลย เกมดี นั่นแน่ ขอลาดเลยละกัน ไม่ว่ามั่วบ้านงาน ผมว่าพลังแฝงว่ะ skin เนี้ย ถ้าไม่ซื้อผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
Get down! Sniper!
อ๋อปืนโผล่ เป็นยังไงกันบ้างล่ะทุกคนเป็นยังไงฮะกับเดียวลายใหม่นะครับเป็นไงดูท่าถือโอ้โห เกิน นี่แน่ อันแน่ ดูช็อตนี้เลย หัวเน้นๆนะฮะ ฮ่าฮ่าเป็นไงกันบ้างล่ะครับ กับไฮไลท์เด็ดๆนะครับผมกับเจ้า DL นะครับ skin นี้เนาะนะครับ skin ที่4นะครับเดี๋ยวก็จะมีอีกหลายๆลวดลายนะครับมาให้เสียตังค์กันทุกวี่ทุกวันแน่นอนนะครับผมนะฮะถ้าเกิดชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนนะครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย จุ๊บ